ตะกี้ค่ะทำคลิปแล้วต่อคลิปที่สองนะคะ คือน้องเขาเอากิ่งไม้ลงแล้วเรียบร้อยกำลังเลื่อย กำลัง เลื่อยเพื่อจะเอาเก็บให้เป็นระเบียบค่ะ ไม้นี่น้องบอกว่ามันเกิดเห็ดนะคะ มันเป็นเห็ดกระด้าง
ต้นไม้ต้นอะไร
ค่ะ หนูไปไว้ทางนู้นนะลูกไปทางนู้นเลย ค่ะยกไปหมดทางนู้น
ยกไปหมดเลย
ค่ะ มันดีมันก็ดีเลยแหละ ปลอดภัย
ผู้เดียวก็ไปเลยดอกครับ
นิดเดียวเองเอาไปทางนู้นลูก
คนเนี่ย
ค่ะ น้องเขาทำความสะอาดนะเรียบร้อยเลยนะคะนี่ค่ะ เกิดเหตุได้ เอาไว้ในป่านั่นแหละลูก นะคะ เข้าในน่ะกิ่งไม้เยอะนั่นแหละเข้าไปเลย เข้าในเลย
มันยาว
โยนเข้าไปเลย อัพนั่นแหละโอเค
ขึ้นบ้าน
โอเคเนี่ยก็เก็บความสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมนะน้องเขาทำงานดีอยู่นะคะ อันนี้น้องบอกว่ามันจะเกิดเหตุ เวลาเอาลงก็เอาพร้อมกันนะถ้างั้นมันจะโดนคางกันน่ะ เอาไปตรงที่มันเป็นป่านั่นแหละ ตรงไหนก็ได้ที่หนูว่ามันเอาลงได้ เออ ระวังพร้อมกันนะ อย่าให้โดน พร้อมกันโอเค โอเคลงแล้วเรียบร้อยเนี่ย อ่ะไซโยลูกไซโยยกมือก่อน ยกมือยกมือ
ไซโย
ไซโยแล้วสำเร็จแล้ว อ่ะสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วอ่ะเอาติ๊บให้เด็กเอาตังค์มาให้เด็ก โอเค น้องก็ทำงานดีอยู่นะคะ เนี่ย อ่ะใครรับตังค์ลูก รับตังค์รับตังค์ใครรับตังค์ คนไหนรับตังค์ลูกอ่ะสวัสดีก่อนนะครับครับสวยๆครับ อ่ะเอายังไงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองเราทุกครั้ง ที่เราทำงานนะลูกนะขอให้หนูโชคดีด้วย
ครับ
โอเค แต่ป้าก็มีงานให้ทำอีกแหละ แต่คงจะเหนื่อยแล้ว
ครับ
โอเคนะเก็บมือคล้ายมือเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้ก็โอเคค่ะ โอเค ก็หายใจโล่งละโอเคนะคะสาธุสาธุค่ะถ้าชอบใจก็ แชร์ด้วยนะคะ เออ สับตะไคร้ใช่ไหม
สับตะไคร้
ให้ด้วยนะคะ <laughs> สับขาสับตะไคร้เหรอลูก ให้ด้วย
เขาเรียกว่าสับตะไคร้
สับตะไคร้ให้ด้วยค่ะสาธุนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะคลิปนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทำการใดขอให้สมหวังขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองท่านนะคะโชคดีมีชัยเงินใช้ค่ะสาธุสาธุ
เอาเสื้อ
อย่าลืมของอย่าลืมของ